สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด นะครับผมพบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับอ่าวันนี้นะครับพี่ๆนะผม อ่าไปได้เช่าสององค์นี้มานะครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับอ่าเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมทั้งคู่เลยนะครับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์สังคตินะพี่นะอ่าสององค์สององค์เนี่ยเป็นบางขุนพรหมทั้งคู่เลยนะครับพี่ๆอ่าเนี่ยครับเห็นไหมดูเนื้อหา เห็นไหมครับ อ่าต้องบอกว่าเป็นพระเนื้อบางขุนพรหมจ้าจ๋าเลยนะพี่นะอ่าเห็นไหมครับ นี่บางขุนพรหมจ้าจ๋าเลยนะสององค์นี้นะครับอ่าองค์องค์นี้เป็นบาง บางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมนะพี่นะเป็นพิมพ์ฐานแซมอันนี้เป็นพิมพ์สังคตินะพี่พี่อ่า ก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากพี่พี่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องถอนพระเครื่องนะครับถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจ ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับอ่ามามามาชมกันเลยนะครับพี่ๆนะอ่าเรามาชมองค์แรกกันเลยนะครับองค์แรกนะครับ องค์แรกนะครับพี่ๆนะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมบางขุนพรหมนะครับพี่ๆนะเนี่ยที่พี่ๆเห็นเนี่ยนี่คือคราบขี้กรุนะครับเนี่ยอันนี้แบบออกโอ้โหออกดำเลยนะพี่นะเป็นก้อนเลยนะพี่นะเป็นก้อนออกดำแบบน้ำตาลเข้ม อ่าน้ำตาลอมดำเข้มๆเลยนะพี่ๆเห็นไหมนี่น้ำน้ำตาลก็มีนะครับเนี่ยพวกเนี้ยคราบเป็นคราบไขกุนะครับพี่ๆเห็นไหม เนี่ยเป็นปืดๆเนี่ยน้ำตาลน้ำตาลเทาๆเนี่ยพี่อมดำเนี่ยเห็นไหมพวกนี้คือคราบขี้กรุนะพี่นะ อันนี้คือคราบขี้กรุนะครับพี่ๆคือคราบขี้กรุนะครับองค์นี้เป็น กรุเก่านะครับเป็นพิมพ์กรุเก่าบางขุนพรหมนะพี่ๆนะเป็นพิมพ์กรุเก่าบางขุนพรหมนะครับนี่ สวยครับพี่องค์นี้นะ เป็นพระที่สวยคมชัดลึกเลยนะครับเป็นพระที่กดได้ชัดลึกมากคมชัดลึกมากๆนะพี่เห็นไหม อ่าผมให้พี่ๆดูพิมพ์ทรงนะครับผมให้พี่ๆดูพิมพ์ทรงกันก่อนนะครับอ่าพี่ๆ เอฟ ซี ของผมทุกท่านนี้ แน่นอนนะครับว่าเก่งกันทุกคนนะครับเก่งกันทุกคนดูพระเป็นกันทุกคนนะพี่ๆนะแบบนี้นะครับคราบกรุแบบนี้นะครับผมเชื่อว่าพี่ๆดูออกแน่นอนนะครับนี่คือคราบ พวกขี้กุของบางขุนพรหมกุเก่านะพี่ๆนะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ยกรุเก่าเขาก็จะมีคราบกรุประมาณนี้นะพี่ๆ เห็นไหมครับนี่ ดูความเก่าดูความแห้งดูความ อ่า หนุบหนับของเนื้อหานะครับเห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหม นี่ เนี่ยคราบน้ำตาลน้ำตาลนะครับนี่เขาเรียกคราบน้ำตาลไม่ไหม้นะครับนี่เห็นไหม อ่าเดี๋ยวดูด้านข้างนะครับนี่พี่ด้านข้างเรียบร้อยนะครับ ด้านข้างตัดเรียบร้อยเห็นไหมครับคราบน้ำตาลนะครับ อ่าเห็นไหมครับนี่คราบน้ำตาลไม่ไหม้เห็นไหมนี่คือคราบขี้กรุบางขุนพรหมนะพี่นะคราบขี้กรุบางขุนพรหมนะครับนี่ นะครับองค์นี้นะครับพี่ๆนะองค์นี้ผมเอา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับโอ้โหพี่จ๋า องค์นี้นะต้องบอกว่าเห็นไหม เดี๋ยวเรามาส่องเนื้อกัน เห็นไหมครับนี่ดูเนื้อหาบางขุนพรหมเลยพี่เห็นไหม เห็นไหมครับนี่ โอ้โห องค์นี้ต้องบอกว่า หนึบแน่นจริงๆนะพี่นะสวยจี๊ดเลยนะพี่นะต้องบอกว่า คราบคราบขี้กรุประมาณนี้พี่แล้วมีคราบขี้กรุชัดเจนแบบนี้นะพี่นะต้องบอกว่าพระสมเด็จองค์นี้นะครับสวยจี๊ดจริงๆนะครับสวยจี๊ดจริงๆนะครับพี่นะใครพลาดน่าเสียดายนะพี่นะ ใครพลาดเสียดายน่าเสียดายแน่นอนนะครับเห็นไหมครับองค์นี้ผมเอา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับนี่นี่คือเนื้อหาของบางขุนพรหมนะพี่นะ เห็นไหมครับนี่ เนี่ยคราบพวกนี้เป็นคราบขี้กรุทั้งนั้นนะพี่นะเห็นไหม เนี่ยคือคราบขี้กรุนะครับเบนแม่นใบหน้าเกศใบหูสองข้างเห็นไหมครับพี่ อ่าชัดเจนนะครับคมชัดลึกนะครับเห็นไหม อ่าดู ดูลำตัวนะครับลำตัวเห็นไหมครับลำตัววงแขนนะครับอ่าตรงขัดสมาธิเพชรนี่เป็นแท่งเลยนะพี่นะเห็นไหมตรงหน้าแข้งนี่เป็นแท่งเลยนะครับ อ่าเขาก็จะมีเส้นแซมนะครับตรงนี้นะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับ เห็นไหมครับพี่พี่อ่าดูเนื้อกันนะเห็นไหม นี่แหละครับเนื้อบางขุนพรหมนะพี่พี่นะ นี่เนื้อบางขุนพรหมนะครับอ่าใครพลาดนะบอกเลยว่าน่าเสียดายมากๆพี่ดูนะครับเห็นไหม โอ้โหพี่ดูเนื้อดิ โอ้โหเนื้อนี่จัดจ้านจริงๆนะองค์นี้เนื้อจัดจริงๆนะพี่นะอ่าเขาจะออก แก่ปูนนะครับเขาจะแก่ปูนนะครับพระบางขุนพรหมนะเขาจะแก่ปูนนะพี่ๆนะเห็นไหมแต่องค์นี้นะเนื้อจัดจริงๆนะครับเนื้อจัดมากนะพี่เห็นไหม ดูคราบกรุต่างๆนี่ครับดูคราบกรุต่างๆนี่ โอ้สวยจี๊ดจ๊าดเลยนะพี่นะสวยจี๊ดจ๊าดเลยนะครับองค์นี้อ่าผมเอา แปดพันห้าร้อย บาทพี่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับอ่าดูด้านหลังนะครับพี่ๆเห็นไหม ดูด้านหลังนะครับนี่เนื้อบางขุนพรหมนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับพี่ๆไม้ดำๆนี่คือคราบขี้กรุนะ คราบกรุคราบขี้ดินขี้เป็ดนะครับเขาเรียกกัน เห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหม อ่านะครับนี่เห็นไหมครับ องค์นี้ผมเอา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ใครไวใครได้เลยนะบอกเลยว่าสวยๆแบบนี้ใครไวใครได้นะครับใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะพี่นะใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับอ่าใครปิดก่อนคนนั้นได้รับสิทธิ์ คนแรกเลยนะครับพี่ๆนะไม่มียึกยักนะครับ เห็นไหมครับนี่ด้านข้างเห็นไหม อ่า นี่ เห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหม อ่านะครับ โอ้โหสวยงามจริงๆพี่องค์นี้นะสวยงามจริงๆนะครับสวยงามจริงๆนะครับใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนคุ้มค่าแน่นอนนะครับพี่พี่พี่ได้ไปนะผมบอกเลยนะครับพระเนื้อหาแบบนี้คราบขี้กรุแบบขึ้นเป็นจุดเป็นจุดหย่อมๆอย่างนี้นะพี่โอ้โหสุดคลาสสิกสุดอ่าต้องบอกว่าสุดคลาสสิกนะพี่นะสุดสวยงามนะครับพี่แบบนี้นะหายากพี่หายากอ่าสนใจรีบทักมาเลยนะครับพี่ๆนะอ่าองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองเป็นพิมพ์สังคตินะพี่พี่พิมพ์สังคติ พี่ไม่ต้องคิดอะไรมากพี่ดูเส้นขอบข้างบน เห็นไหมพระเนี่ยเขาจะมีขอบนูนๆแบบนี้นะพี่นะยกขอบตั้งๆอ่ะเขาเรียกว่าขอบตั้งๆแบบนี้พี่เห็นไหม ขอบตั้งๆนะครับเขาจะมีขอบตั้งๆขึ้นแบบนี้นะครับนี่ โดยเฉพาะด้านบนนี่ต้องมีนะครับต้องมีนะครับเห็นไหม อ่านะครับเห็นไหมด้านข้างก็มีนะครับองค์นี้เป็นบางขุนพรหมนะพี่นะเป็นบางขุนพรหมพิมพ์สังคติมีหูนะพี่นะพิมพ์สังคติมีหูนะครับเขามีทั้งมีหูและไม่มีหูนะพี่ เห็นไหมนี่มีหูนะครับพิมพ์สังคติมีหูนะครับนี่เห็นไหมอันนี้เขาจะมีเป็นเส้น ตรงตัวลำตัวเนี่ยจะเป็นเส้นคล้ายๆจีวรสะบัดเห็นไหมครับนี่ อ่าเหมือนคล้ายๆเส้นสังคติ เห็นไหมพี่เห็นไหม อ่าในวงแขนนะครับในวงแขน อ่าหัวเข่านะสองข้างก็มีลักษณะกระดกขึ้นเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมฐานชั้นที่หนึ่ง ชั้นชั้นที่สองฐานชั้นที่สามนะครับเป็นแท่งๆเลยนะครับพี่ๆเป็นแท่งๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะพี่นะเห็นไหมครับ เนี่ยครับเนื้อบางขุนพรหมนะพี่นะบางขุนพรหมนะเขาเนื้อแก่ปูนนะครับเขาเนื้อแก่ปูนแต่หายากนะพี่นะอันนี้เป็นกรุเก่านะพี่เห็นไหมอันนี้ก็เป็นคราบขี้กรุเห็นไหม มันเป็นคราบขี้กรุนะครับเห็นไหม เนี่ยไหมครับ ไหมครับนี่ครับขี้กรุนะ อ่าองค์นี้ผมเอา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะพี่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับพี่ๆดูนะดูเนื้อนะผมไล่ไล่เนื้อให้ดูนะครับ อ่านะครับพี่ๆแต่ละคน เอฟ ซี นะครับ พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมว่าพี่ๆเนี่ยเก่งกันทุกคนนะครับดูพิมพ์ดูอะไรออกหมดแหละครับเห็นไหม นี่ อ่าองค์นี้ผมเอา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะพี่นะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์สังคตินะ หายาก บอกเลยว่าหายาก พระเนี่ยสวยๆแบบนี้หายากพี่หายากนะครับอ่าดูด้านหลังนะครับด้านหลังเห็นไหมครับ อ่าด้านหลังนะครับนี่ก็จะมีรอยบิดรอยบินนะครับมีรอยร้าวๆลานๆนะครับเห็นไหม อ่ามีบินนะครับเห็นไหมอันนี้ก็เป็นขี้กรุเห็นไหม เนี่ยดำๆในขี้กรุนะครับเนี่ย เนี่ยดำๆขี้กรุนะครับเห็นไหมแล้วดูเนื้อดิครับพี่ๆโอ้โหเนื้อแบบนี้บางขุนพรหมจ๋าๆเลยนะพี่นะบางขุนพรหมจ๋าๆเลยนะครับเนี่ยด้านข้างตัดเรียบร้อยนะครับ อ่าตัดเรียบร้อยสวยงามนะครับ เขาแก่ปูนนะครับพี่เขาแก่ปูนนะบางขุนพรหมเนี่ย อ่าองค์นี้ผมเอา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ